มาเด้อเมื่อเด้อ
เอ้ยมาแล้วนี่
เนี่ย
มาแล้วเลี้ยงหน้าได้ดิ
ไปเฮ็ด
จิรวัตรเราว่าแกนะโว้ย
ไปต่อไป
เออมาห้องหับเอาเวิร์ด
ให้น้องปกสปกส มาเบิดทุกผู้ทุกคนเลยนะเอ้ย
เบิดบ้าน
บ้านเมืองครบหมดเลย เมืองครบคณะหมดแล้วการจะตั้งก็มาแล้วได้นำเอายาพ่อเนี่ยเมื่ออยู่วัดอยู่ว่าเนี่ย
มานำเอาเบิดบ้านได้มานี่
เมื่ออยู่ในวัดในเมืองเนี่ย
ผมเพียงเพียงหน้าเบิด
เออมาพร้อมกันเลยไหนบ่แม่นว่าอันไหนนี่ นำเอายาพ่อแล้วเมื่ออยู่วัดอยู่ว่า
เอาเอา
คันเพิ่นบ่นั่นเด้อ ย้ายไปใหม่
ไปได้ไหมเข้าไปได้ไหมยิง เออ หญ้างามเลย หน้าเขาลายเขาจกเมียนเนาะ
เพิ่นเป็นไทยเลย ไทยนี่ เพิ่นเลยเกี่ยวเอา
ก็ดีใจน้ำอยู่ดอกเนาะบ่แม่นแต่ลำเพิ่นเว้าแล้วก็บ่แม่นเว้าฮอดหูมันดอก
อืม
ผู้ใดก็มันได้ทุกคนนะนี่
อืม
เป็นแต่หน้าเฮาน้ำหมู่เสียกุ้มอยู่แต่ก็ใจได้ดิ นี่ไปรออุ่นผู้ใดก็
คือกันใช่ไหม
เออ
ธรรมชาติแบบเดียวกันกับบ่บ่สนใจกันเลย
แล้วก็ดีก็ดำแล้ว
มา เอิ้นขวัญยาพ่ออยู่วัดบ้านเฮาเนี่ย เพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ยก็เลยพากัน มาเอิ้นขวัญ โอ้ทางนั้นก็กำลังมา หลายคน ทางนี้ก็มาฮอดก่อนเลย ก่อนเด้อท่านฮอด ท่านฮอดท่านฮอด หลายผู้หลายคนมา ที่พอวัดบาดโคกใหญ่เลยเพิ่นบ่สำบายพี่น้องก็เลยพากันมาเอิ้นขวัญเพิ่น ศิริวัฒน์ผู้เพิ่นยังมาอยู่
เอาได้มาไต่มานำมาแล้วเมื่อเด้อ
ใช่ห้องหรือบ่นะ ห้องหรือบ่ ครับ
เดี๋ยวสารวัตรมาห้องแล้วก่อน
อืม
อืม ลายว่าคือสิฮอดลายมาหับเอากะลาย
แม่นแล้วหลายคน
โลเห็นทับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนแล้ว
หน่อไม้ก็บ่มีผู้กินแล้วบัดนี้ เออ มันขึ้นหลายเกินเลย อยู่พี่อยู่พี่
มาเพิ่นอยู่นี่แหละ
เพิ่นเฮงฟ้าวจากเมื่อนี่
คนเพิ่นสิฮอดว่ะ
เพิ่น
เด้มาแล้ว เจ้ามาแล้ว
มาเพิ่นฟ้าวจากเมื่ออยู่มันฝนตกลิ้นนี่ มาหับห้องเอา
ไหน อีบ่
เกียบร้าย
มาเด้อเมื่อเด้อ
ให้สารวัตรเปิดมาเลยบ่
เฮ้ยมาเลยนี่ เลี้ยงหน้าได้ดิ
ไปเฮ็ด
เดี๋ยววัดเราอะ
ไปไป
เออมาห้องฮับเอาเวิร์ด
ปกสปกส มาเบิด
เบิดบ้าน
บ้านบ้านเมืองครบหมดเลย คณะคนแล้วตั้งมาแล้วให้น้ำหมอยพ่อเนี่ยเมื่ออยู่วัดอยู่ว่าเนี่ย
มานำเอาเบิดบ้านได้มานี่
เมื่ออยู่ในวัดเมืองเนี่ย เออมาพร้อมกันเลยบ่แม่นว่าอันไหน
เอาเอา
แล้วเมื่ออยู่วัดอยู่ว่า
เพิ่นเปลี่ยนเพิ่นบ่นั่นเด้อ
ไว้เด้อ
ไปได้ไหมเข้าไปได้ไหมยิ่งนะเข้าไปอันนั้นพุ่นนะ
ตาแข็งแล้วมาพร้อม
โอ้
ไปเมื่ออยู่วัดอยู่ว่า
มาห้องมาฮับเอาแม่นนะวะ เมื่ออยู่วัดอยู่ว่าพาหมดแล้ว
เมืองแล้วยังหักยังแข็งอยู่ไม่ว่าจะไหน เบิดอะไรเบิดคณะเบิดบ้านเบิดอะไร
วัดเราว่าไม่ออกไม่ชน
ยังคนอาหารไปแล้ว เมื่อไรบ้านนี่เด้อ มาอยู่ให้อยู่ที่ได้ บ้านเมืองยังอันนี้เลย
โอ้ อยู่ใช้ของไรนะพ่อเอ้ยมีคนได้นะพ่อ มาหับมาเอาได้ได้นี่ ออกเป็นญาติโยมนี่ มามามา เนี่ยแหละ
ไปเพื่ออีดอกเพิ่นเพื่ออีดอกเพิ่นก็ เมื่ออยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นเนี่ย
มาเองมันบ่ต้องใส่
นี่ตัวนั้นน่ะ
มาเลยมาอีดอกให้ ไปมาเดี๋ยวบ่
เอาเอาบาดนี้
นี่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 
เออได้ได้
เอาเด้อบาดนี้เด้อ มาเลยพ่อเอ้ยเมื่อเลยบาดนี้ เมื่ออยู่วัดอยู่ว่าพุ่นแหละไปเด้มาเว้ยมาแล้วบาดนี้ ยังหักยังแพงอยู่เลยนับถือลูกอาศัยจะพ่อแล้วสิไป นี่เด้นี่เพิ่นมานี่เด้ที่มาบอกเลยเนี่ยเออ
มาแล้วมีเบิดแล้วไปเมื่อเราให้เราให้เมื่อ
อืม
นี่เด้นี่เพิ่นมาเลยนี่เขาจะมาลูกเพิ่นเพิ่นบ่ได้ง่ายหรอก มนต์ได้พ่อเอ้ย นี่นะ เออเป็นว่าออกพรรษานี่
ยังบ่ทันได้ทั่วแล้วเมื่อพุ่นละ
นี่นี่นี่โคตรห้องเพิ่นก็มาปรับรถนี่นะ
รถแรกมาเปลี่ยนหน่อยเด้อ
มาไทยมาถอน
เฮ้ยตะนองเอ้ยเอาไปเลยเพิ่นมาเลยกินปั๊บมารถนี่นะ มาจะมาให้เขาว่าปั๊บมาเลย
นี่นะอยากมาแล้ว
ไปรถ เฮ้ยไปใช้สารวัตรแล้วบาดนี่ไปแล้วพูด
นี่
มาครับแล้วไป
โอ้ไปมาแล้ว
ไปเมื่อ
ไปมานี่มาเออ
แล้วแบบไก่เออ
เด้อนี่เด้อฟันกันเด้อ
หมากกับยาเด้ออกนะแม่
ไปอะไรก็เฮ้ยนะเฮ้ยนะมาเลยเว้ย
มามาเที่ยวนะ
ตัวนั่นน่ะต่างหากนี่ ฝันเพิ่นผู้เด้ตัวน้ำทงยางอะไร
เออมัน
เออตัวน้ำทงยางนะเพิ่นแต่งเมียนแล้ว
ดีดีดี
หามีอย่างเยอะเลยแหละ
ยาคันหาอย่างมีเบิดนี่นะโอ้ยเบิ่งเอานี่นะซุ่มหมักงาน
ไปเมื่อวัดอยู่วัดอยู่ว่าเลยมุนได้จะพอเอ้ย
มุนเนี่ย
ในบ้านนี่มาเด้เพิ่นก็อันนั้นล่ะ
แม่นใจแล้วบ่นี่เมื่ออยู่วัดอยู่ว่าพุ่นแล้ว
ใช้ขวัญเพิ่นที่นี่
บ้านเมืองก็ยัง
ใช้มาออก
หักแพงนับอันนี้ได้
เข้าเลยเด้
เนาะใจเนาะ
เออนั่น
เอาอีก
ดูแล้วส่งนั่นครับ
บ่
บ่อยู่หันแล้วว่าแต่งมาครบเลยเพิ่นก็อันเลยหัน
เพิ่นยังอันนั้นอยู่ว่า
เขาเองเพิ่นจังซี่นั่นแหละเมื่อแล้วคัน
ง่ายแล้วเพิ่นเอา
แล้ว เมื่ออยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นได้บอกบ่ให้มาแล้วที่มัน
มันหกมันเหือหอยมา
ไม่ออกมาค่ำเขาค่ำหน้าเขายากเลยนะพอ
ทำของทำหน้า
เมื่ออยู่วัด
จะหาเพื่องว่าอยู่เอางัวไปงัวไปอยู่ไปได้ตามเขาแล้วทำเงาเนี่ย เขามาไถแบบนี้โอนแต่เขาคน
ไปได้บ่มาแท้
มันมาทางนี้มันบ่ เขาเลย
ที่บินมาเขา
เขานั่นแล้ว
อืม
โอ้ยทำไมนั่น
นานผ่านนะ
เขาจะงูควาย
มาเด้อมาเด้ออย่าพ่อเอ้ยอย่ามนต์เด้ออย่าพ่อมา
เออไปมนต์อย่าพอแล้วอย่าพอเอ้ยมนต์แล้ว บ้านเมืองพ่อแม่ปลายส้น
มา
ตน มาเบิดได้มาครบบ่ได้คณะแล้วได้มา มนต์อย่าพอแล้ว
มาอะไร
เมื่ออยู่วัดอยู่ว่าบ่ให้อยู่พี่แล้ว
บ่ให้อยู่แค่ฟ้าแค่คนอยู่พี่แล้วเมื่ออยู่พุทธเฮาพุ่นแหละ
นี่โอ้ยมาเลยเอาเรื่องเรื่องนี่ไม่แล้วอย่าพอ
ง่ายบ่ง่ายมาบน
เอาไปลงมาอีกเอาเบิ่งไปของคุณบ่ใช้อีก
ไปบนใดคนนี้
บนคุมนี่บ่
คือมาแล้ว
คือว่ามาไปเออ
มาได้กินนี่แหละบ่กิน
นี่นะนะนะ
มาเอาเลยไปแล้วก็จะอยู่นี่
อืม
มา
มาเลย
เออตัวนึงก็ไต่งอมๆเข้าไปหา
คือเข่าถงรถดินเนาะ
เอาเขาไปอีกใครบอกว่านั่นกันท่านใครไปอยู่คือสิมาไว้ยกหุ่มแบบมันเป็นอันนี้มันบ่มีตัว
ง่ายมากก็ทำไมเขา เอา มันบ่ได้ก็ง่ายอีกคนนั้น บ่ได้ก็
ใครอยากได้เออครับก็เอาอีกเออ
เอามันเข้าคักแล้วเอา
เขาว่าเขาว่าอะไรกี่นี่
ได้อยู่หันของว่ามันกิน
คือเห็นอยู่บ่
เผ็ดจับใส่บ่บ่อยู่บ่ให้จับใส่เพิ่นบินมาเองเพิ่น
ครับไปพูดอีกพูดกันพูดทั้งไปพูดทั้งคมไพ่ไปแล้วกันอะไรมันเป็น ลังว่าเนี่ยพูดแล้วนะ
ไปใช่
ง่ายบ่พอ
มาเด้
เอาเอาเข้าไปอีกเอา
เนาะ
โอ้ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมันมันจะมุมนี่มันหกมันบ่มานี่ นี่เนาะ
แล้วเว้าเนาะ
มาอยู่ดอกมันก็บ่คัดบ่งามหรอกว่ามันเมื่อเนี่ยว่า
ขึ้นมาหาได้บ่เดียวดีน่ะ
ที่มันหกไปยังที่อันหลวงมีแต่อันโย่เนี่ยพูดนั่น ยาวไปพูด
มาเบิดเลย
มาเบิดคู่
ภาคภาคก็มันต้นพูด
ยังไม่ยังกลับมา
ไปครับพูดเอาไปพูดพูดพูดไปภาพก็มันต้นพูดเป็นพวกนั้นพูดจะหลายพูดตัวนั้นมาหลายพูด
ไปไป
ไปเอา
ผ่านไปเจอ
ไปกล้องเลย
ของมือนี่
เอาไปพูดเลยแล้วคุณไป
ยังถือบอลเพิ่นบ่
บ่ถึกบอนเพิ่นมา
ไปซะเอาเข้าไปอีก
นี่นี่
เอาไปเต้นเองหมด
อืม
พูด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 ต้องเปภาคเลย
คุณนะคุณนะ
บอกให้
ผมต้มได้
ปงปั๊บคือเต้นปึ๊บมาใส่รถ
เต้นปึ๊บไปใต้น้ำพุงแล้วก็บอกว่าบ่เห็น มาตัวว่าบ่ผมมันนั่น
แล้วผมไปวิ่งบ่เบิ่งแต่ว่าเป็นมาเลยไปแล้ว
มาทั้งเบาไป
ไปไปไปเข้าไปเอาอีกไปนะ ไปเบิดเข้ามา
ไป
มาเบิดได้
มาเบิดแล้วเอา
พอไปเหยียบหญ้าไป
เออ
เป็นเป็น
หนาวเป็นไป
ไปไปไปย่างเข้าตู้อีกย่างไปหับไปห้องเอาเพิ่นแล้ว
ใกล้เพิ่น
อยู่ใกล้ไผเออ
ลังเพิ่นอยู่เพิ่นเอาไป
นี่ทิพย์ธิดาแก้ว ไปไปช้างอยู่พุ่นบ่มีบ่
นางเทพธิดาแก้ว มาเอาเด้อนี่นะ
ไปคอยไปหมุนป่าไป <laughs> อยู่เลิกแท้
เสาเนาะ เสาเนาะนี่ได้ตั้งได้ตั้งได้บัดอยู่วังนี้แล้วเก็บออกแล้วเด้อเก็บออกแล้วเด้อเก็บออก เก็บออกเก็บออก ข้าวหวานเนาะ นางเทพธิดาแก้ว
แน่มาแล้วก็หับมาออกมาแล้วเด้อ
ว่านตาแซงก็มาน้ำน่ะ
มาครบแล้วเบิดบ้านได้นี่
บ้านแล้วเคยมาก็มา
มาตัดทางคนเดินเพิ่นออกเมื่อหัน
ออกมาแล้วบ่
ยังเป็นนางยัง
เทพธิดาแก้ว
นางเทพธิดาแก้วนางบ่นางเลยนางเขาทำบ่
อ่าน
นางเทพธิดา
โอ้ มาเอาอยู่ป่าพี่บัด <laughs> เอาอยู่ป่าเลิกแท้
อยู่นี่ก็แล้วนะพัดพูดใหม่ เที่ยวดอนตัวนั้น ออกเลยเหรอ
มันหกเนาะ ป่ามันตึบเลย
คันล่อห้วยกันปุ๊บขึ้นได้ลงภูท่าตอนนั้นปุ๊บ ขึ้นไม่ได้ดิ เขาดุดมาดุดแดกมาจากทางห้วย
เออเขาดุดมาเน่นอยู่นี่ป่ะเนี่ย
ออกตอนนั้นโยมยัง หักแพงโยมอยู่ ไปไหน
เป็นเจ้าวัดเจ้าวาแล้วบ่ให้มาแล้ว
จนเบิดว่าคนน้องหา
อืม
เนาะ
ปลานางวันคำ เอาเด้อนางคำเอ้ยเอาเด้อนางวันคำ เอาผู้นี้แหละเทวดา เอาเมื่อแหละ ใครมาเลยเปลี่ยนหนาว
แต่เขาที่จัง
อืม รุ่นต่อรุ่นเนาะ
โทษว่า
โยมเดินเมื่อเปิ้ไป
โทษแล้ว
ใช้ลูกเต้าพุ่นโจมเอาแน่
อ๋อผู้ดอกเมื่อแล้วผู้ดอก
อ่าเพิ่นเฮงข้าวเนาะ
โอ้อ๋อผู้เราเฮงยางไว้
บ้านกับเมื่อแล้ว
จึกๆไปบาทนี่
โอ้เมื่อแล้วบัดนี้เออ
เด้เด้น่ะโอ้ยไปเป็นคนเฮาพุ่นน่ะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดผัวดอกเพิ่นก็ว่าจะได้มา
อยู่วัดอยู่ว่าบ่ บ้าวัดว่าเฮาก็บ่มีคือกัน
วัดว่าเฮาก็บ่มี
อืม
ได้ลูกตัวเอาเอา
โอ้ยก็แนวมันยังเอาจะเอาเอาให้ให้เดี๋ยวก็ไปหาเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวเมื่อนี่ก็เมื่อควันมัดควัน
ไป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  โอ้ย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 มีแต่น้ำ โอ้ มาอยู่เลิกก็ดีอันนี้ <laughs> มาอยู่เลิกก็ดีอันนี้ เออ เออ
ให้เอาเด้ไป
อืม
เมื่อพูนเมื่อแล้ว
เมื่อลองดองบาดนี่
ยากจัง
เออแล้วพี่เมื่อไป
จังพวก ใส่มัดทอนอะไร มาห้องมาเอาอะไรเห็นไหม
มาห้องมาเอาแต่บ่แม่นมามาผู้นึงผู้เดียวเนี่ยมาทั่วว่าพาง
เบิดบ้านเนาะ
เบิดบ้านเบิดเมืองเบิด
อืม
ขนาดปกครอง เมื่อเลย เมื่อผู้ใดวัดว่าเฮาคุณ
ไปเลยจะคน เดี๋ยวนี่แหละมากินอีก มันจะกินละ นั่นแหละแต่ว่า มันจะติดทางจะ
พ่อหลุด นี่โทรมาหลุด แตกขึ้นหลุด บ่บอกงูแล้วเมื่อบ่บอกงู
เออ
เขาไปเอาอยู่เรื่องนั่นแหละ
อืม
เอาอีนี่ก็
มาฮอดวัดฮอดว่าพอดีผู้ป้าเด้อ เออโอ้โอ้โอ้เออ เออตาถือไปที่ก่อน เออ มาหับห้องหลายดีนี่
เจเลยมาปลูกแคนมาตู้กัน
เออ
แคนกันเดียว ล่างตีมันล่างตี
นะอาเด้อ ผู้หลายคนดีเพิ่นมาหับอยู่พี่เออ มาแต่หึงเนาะ นำก็บ่ทัน มาแรงก็บ่ทัน ผู้พาไปห้องก็มาบ่ทันเพิ่น อาล้างตีนก่อน มาหับห้องเอาเต็มวัดอยู่พี่น้องเอ้ย มาฮอดเลยเป็นพิธีเนาะ เป็นพิธีแบบ ห้องควัน ห้องควันเนี่ยพอ มาหับห้องเอาบาดเนี่ย เป็นพิธีความเชื่อ แต่ละหมู่บ้าน นี่จัดพิธีขึ้นเนี่ยพอบ่สำบายเพิ่นก็เลยเฮ็ด ห้องควันเอา หับห้องเอาหลายคนหลายคนเบิดบ้านเท่านี้แหละ เพื่อนพี่น้องเอ้ยฝนตก ล่างก่อน